ทุ่งสังหารทุกคน โอ้โห กว่าจะถึง เป็นการเดินทางที่เหนื่อยที่สุดเท่าที่เคยเดินมาเลยอะมึง ตูดกูอ๋อมาถึงแล้วนะทุกคนทุ่งสังหารจอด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 อย่าแต่งกายแบบนี้นะคะ นะคะ
พอไม่ได้ละมั้งอย่างนั้น ทำให้
ได้ได้ได้โอเค
Okay, six dollar with audio.
Audio have Thai language
Audio Thai they have.
มี have a Thai language yes มึงเอาไหมคะ
Yeah. เอาอันหนึงได้ปะ
อ่าโอเค audio one and
Okay.
no audio three
So four people, one audio.
yes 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 หมด สิบห้า ดอลลาร์นะคะ ถ้าไม่มี audio จะอยู่ที่ราคา สาม ดอลลาร์ แต่ถ้ามี audio จะเป็น หก ดอลลาร์นะคะโอเคครับ
Thank you.
โอเคโอ เค
Next window.
Only one.
only one
พิซซ่าไทยครับ
อ่ะซื้อแล้วนะคะ มี audio อ๋อ นี่ไงไม่ได้ <laughs> เขาเขียนอยู่ตรงนี้ มีหลายภาษานะทุกคนสามารถเลือกได้ โอเคของมึงอ่ะ ไป
ไปตามทันทีนะครับหนึ่งจุดหนึ่งสองจุดสองครับ
อ๋อ มันจะมีเขียนบอกใช่ไหมคะ
อ่าจุดหนึ่ง
ไหนจุดหนึ่งอยู่ตรงไหน
หลุมศพ
อันหนึ่ง
อ๋อ นี่ไง สตาร์ทตกตรงนี้นะคะทุกคน นี่นะคะเราก็อยู่ที่ทุ่งสังหารนะคะ ที่จุดหนึ่งที่คือเขาฆ่าคนกัมพูชาที่นี่นะคะ วิธีการฆ่าของเขาอ่ะก็คือเขาจะให้คนที่เนี่ยขุดหลุมศพของตัวเองนะคะ ลึกประมาณหนึ่งเมตรนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเอาไม้ หรืออะไรสักอย่างที่เป็นแบบจอบเสียมอะไรที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรพวกอุปกรณ์ทางการเกษตร หรือว่าเครื่องมือที่เขาหาได้มาทุบที่ทุบที่หลังคอตรงหัวศีรษะนะคะ แล้วก็พอแบบตายแล้วก็ผลักลมหลุมศพแล้วก็ฝังกลบเลยอะเนาะนี่นะคะ ก่อนที่เขาจะมาที่เนี่ย ส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขามาจากคุกตวลสเลงนะคะ รถบรรทุกจะมาที่เนี่ย เพื่อมาส่งเหยื่อหรือผู้เคราะห์ร้าย สองถึงสาม ครั้งต่อเดือนเลย แต่ละครั้งก็จะมี ยี่สิบถึงสามสิบ คนเลยนะ พอมาส่งเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเอามารวมกันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโกดังเอาไว้เก็บไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าอะไร สารเคมี อย่างพวก ดี ดี ที อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณคล้ายๆยาฆ่าแมลงแก เป็นยาฆ่าแมลง เอ่อ ชนิดหนึ่งที่เขาใช้ทั่วกันในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นี่นะคะ นี่คืออาวุธที่ใช้สังหารนะ ก็คืออาวุธที่เราจะเห็นได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นจอบเสียม ขวาน พร้า อะไรพวกนี้ที่มันเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการเกษตรนะที่ ที่หาได้ทั่วไปนะคือเป็นอุปกรณ์ไว้สำหรับฆ่าหมดเลยนะ จุดเนี้ยคือเขาจะให้เหยื่อ ขุดหลุมด้วยตัวเอง แล้วก็จะมีคนมาฆ่าเขาแล้วก็ผลักลงไปในหลุม แล้ว พอเขาไม่มั่นใจว่าอ่า ตายหรือไม่ตายใช่ไหมเขาก็จะโรยสารเคมีลงไปอีกรอบ เพื่ออะไรหนึ่ง เพื่อทำให้ตายแน่นอนสองเพื่อดับกลิ่นเพราะว่า ในหลุมศพเนี้ยหลุม หลุมแบบเล็กๆเนี่ยคือมีศพถึงสี่ร้อยห้าสิบเลยนะดังนั้นเรื่องกลิ่นต้องมาแน่นอนคือพอมีกลิ่นปุ๊บเขาก็ต้องหาอะไรมาดับกลิ่นเพื่อที่จะไม่ให้แบบกลิ่นมันรุนแรง ทุกคนเห็นนี่ปะเนี่ยคือต้นตาลเขาจะใช้ต้นตาลเนี่ยสำหรับฆ่านักโทษโดยเขาจะใช้ก้านของต้นตาลมาปาดคอนักโทษ ส่วนใหญ่ที่ทุ่งสังหารเนี่ย จะมีแบบเก้าอี้ เก้าอี้เยอะมากให้ผู้คนอ่ะมานั่งแล้วก็ฟัง audio นะคะ เพื่อที่แบบว่าจะได้แบบซึมซับบรรยากาศหรือว่าข้อมูลความรู้ที่ที่อยู่ใน audio นะคะไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนก็จะมีที่ให้ได้นั่งได้ซึมซับ เอ่อ บรรยากาศที่นี่ความรู้ที่นี่และความรู้สึก ของที่นี่ด้วย นี่ไงเดินมาอีกก็จะเป็นอีกหลุมศพหนึ่งซึ่ง หลุมศพเนี้ย มีเหยื่อทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบหกคนนะหลุมประมาณเนี้ย แต่ ศพทั้งหมดน่ะ ไม่มีหัว ก็คือน่าจะโดนตัดหัว ซึ่ง การที่ตัดหัว ฉันว่าคงไม่ได้ตัดแบบเรียบง่ายแน่นอนเพราะอุปกรณ์ที่เขาใช้ฆ่า มันคืออุปกรณ์ทางการเกษตรดังนั้นความแหลมคมน่ะมันไม่คมอยู่แล้ว ฉันว่าแบบต้องทรมานมากๆแน่เลยโอ๊ย คนที่มาที่เนี่ยเขาคงรู้แล้วว่าคือตายแน่ๆเลยคือยังไงอ่ะ คือถ้าไม่ตายที่คุกตวลสเลงก็ต้องมาตายที่นี่อ่ะก็แบบว่า ทุกๆเดือน มา สองสาม รอบรอบละ ยี่สิบถึงสามสิบ คน ก็ตายหมดน่ะก็มาตายที่เนี่ย นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีกหลุมศพหนึ่งนะ ซึ่งหลุมศพเนี้ยจะเป็นเด็กแล้วก็ผู้หญิง แล้วก็ผู้หญิงส่วนใหญ่อะ จะถูกแก้ผ้าและถูกถอดเสื้อผ้า ก็จะพูดยังไงดีล่ะ ด้วยความที่ เอ่อ คนเอเชียบ้านเราเนาะ เขาจะมีความเชื่อที่ว่ารักนวลสงวนตัวใช่ปะ คือการที่ผู้หญิงถูกถอดเสื้อผ้าต่อฐานะกำนัลหรือว่าต่อคนส่วนมากมันคือความอัปยศความอับอายของ ของตัวเอง คือในสมัยโบราณมันเป็นอย่างนั้นไง การที่แบบจะนุ่งน้อยห่มน้อยมันเป็นสิ่งที่ ดูแปลกประหลาดในสมัยก่อนใช่ไหมล่ะ การโดนแก้ผ้าก็เช่นเดียว ก็เช่นเดียวกัน การโดนแก้ผ้าทำให้แบบ เหมือน เหมือนเสื่อมเกียรติของตัวเองในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง อ่า นอกจากจะโดนแก้ผ้าแล้ว ก็น่าจะโดน อ่า นั่นนั่นแหละ โดนข่มขืนก่อนที่จะฆ่า ตรงนี้ทุกคน เนี่ย แกเห็นปะ ต้นไม้ใหญ่เนี่ย คือต้นไม้ที่เขาเอาเด็กอะค่ะ เด็ก เข้าใจไหม เอาเด็กแล้วมาฟาดกับต้นไม้เนี่ย ให้ตาย ส่วนใหญ่หลุมนี้ก็เลยมีแต่ ผู้หญิงและเด็กนั่นเองนะคะ เนี่ยแก นี่คือ กระดูกนะทุกคน ใช่ เป็นกระดูกของผู้เสียชีวิตในช่วง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็สมัยประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้วนะทุกคน เนี่ย ทุกคน ทุกคนเห็นต้นไม้ต้นไม้นี้ไหม ต้นไม้เนี่ย คือ ต้นไม้ที่ไว้แขวนลำโพงนั่นเอง ซึ่งจะเปิดเสียงดังเพื่อที่จะรบกวนเสียงของผู้ที่จะโดนฆ่า เสียง ร้องขอชีวิต เสียงอะไรทุกอย่างเลยอะ คือเขาจะเปิดเพลงดังมากเพื่อให้แบบ มันกลบเสียงพวกเนี้ย เขาจะได้ ซึ่งฉันคิดว่ามันต้องแบบระงมมากแน่เลย แบบร้องระงมมากเลย ต้องเปิดเสียงดังๆ เพื่อที่จะให้แบบกลบเสียงพวกเนี้ย กลบเสียงพวกร้องขอชีวิตอะไรเอ่ยอ่ะ มันคงสิ้นหวังน่าดูอ่ะแก ทุกคนส่วนตรงกลางตรงนี้นะคะเขาสร้างเพื่อเป็นสถูปที่เก็บศพอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆอ่ะตรงหลังศีรษะแทบทุกคนของของที่เนี่ยร้าวคือถูกทุบจนแตกอ่ะ แต่ละคนน่ะโดนด้วยอาวุธที่หาได้ทั่วไปฆ่า ซึ่งแบบว่า คนที่โดนน่ะ รู้อยู่แล้วแหละว่ามาที่เนี่ยต้องตายแน่ๆ ไม่ตายที่คุกตวลสเลงก็ต้องตายที่นี่แทน ก็คือแบบคนเป็นล้านตายจากนายพลพตมามาปกครองนั่นเองนะครับ คนที่ต่อต้านแนวคิดแกคือโดนฆ่าหมด แกคิดว่าความคิดของแกน่าจะถูกที่สุดแล้วแหละ ก็เลยทำแบบนี้กับมนุษย์ด้วยกัน มนุษย์ที่เป็นชาติเดียวกันด้วยนะ เพื่อนสวยรู้สึกยังไง
ค่ะ
แย่ไหม
อ่ากูเหรอ
อืม
อ่ารู้สึกแบบว่าก็สลดนะแบบเออเห็นใจเหมือนเป็นเอาคนบริสุทธิ์น่ะมาฆ่า
ใช่ แบบนี่แหละเนาะที่แบบว่าได้ผู้นำแย่ก็คือแย่ไปเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจด้านการเงินด้านการแพทย์ วัฒนธรรมหายเกลี้ยงเลย คือโดนล้างหมดเลยอะ คือแบบ
อืม
ภายในสี่ปีคือสิ่งที่สร้างมา สิ่งที่สร้างเขมรมาเป็นพันๆปี คือแทบจะหายไปหมด
รู้สึกว่านายพลพตน่ะเสียชีวิตแบบว่าไม่ได้โดนทารุณเหมือนเหยื่อแต่กลับตัวเองมีชีวิตอายุแบบเจ็ดเจ็ดอ่าแปดสิบกว่าปี
ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งต่างกับแบบว่าคนที่อยู่ไม่ถึงสองปีก็ต้องเสียชีวิตด้วยฝีมือเขาแล้วอะ
ใช่ ใช่
แล้วแบบว่ามันจะมีคนรอดชีวิตด้วยซึ่งคนรอดชีวิตน่ะจะมีไม่กี่คนหรอกแต่ว่าอ่าพวกที่รอดชีวิตเหล่านั้นน่ะเขาแบบว่าเหมือนต้องได้รับการเยียวยาทางจิตอยู่เลยจนถึงปัจจุบันนี้
อืม โอ้โฮ